อ่าโอเคนะครับเดี๋ยว คาบที่แล้วนะครับเราเรียนเรื่องการแบ่งโครงสร้างโลกนะครับสมบัติทางเคมีทีนี้มาดูว่าลักษณะการแบ่งโลกนะครับสมบัติเชิงกลเนี่ยเราแบ่งอย่างไรกันบ้างนะครับถ้าปกติแล้วถ้าเป็นของเคมีก็คือเราสามารถแยกพวกธาตุพวกสารประกอบนะครับสารประกอบหินนะครับพวกธาตุประกอบหินสารประกอบของกองหินเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับลักษณะของเคมีเราสามารถแบ่งได้เป็นเจ็ดชั้นถึงแปดชั้นใช่ไหมก็ คือเปลือกโลกที่รองรับทั้งทวีปและก็มหาสมุทรนะครับแล้วก็มีชั้นบางๆที่เราเรียกว่าชั้นโมโฮนะครับแล้วก็ถ้าชั้นเนื้อโลกเนี่ยมีเนื้อโลกตอนบนสุดเนื้อโลกตอนบนแล้วก็เนื้อโลกตอนล่างนะครับถ้าเป็นแก่นโลกนะครับแก่นโลกชั้นนอกกับแก่นโลกชั้นในทุกอย่างเนี่ยเป็นของแข็งทั้งหมดนะครับทุกอย่างมีลักษณะแข็งทั้งหมดเลยยกเว้นนะครับแก่นโลกชั้นนอกที่เป็นของเหลวอยู่นะครับ ที่ที่ที่บอกว่าลักษณะการเคลื่อนที่แล้วเกิด เมฆสนามแม่เหล็กโลกนั่นแหละนะครับทีนี้นะครับในคาบนี้นะครับเรามาเรียนเรื่องการแบ่งโครงสร้างโลกตามสมบัติเชิงกลทีนี้พอสมบัติเชิงกลเนี่ย มันจะมีลักษณะการแบ่ง อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อที่จะให้ตรงกับกราฟเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการอ่านกราฟนะครับการอ่านกราฟพอได้ค่ากราฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้เราจะมาแบ่งว่าค่ากราฟตรงเนี้ยมันเหมือนกันเดี๋ยวไปดูว่าชั้นไหนเนี่ยมันสามารถแบ่งอยู่ในชั้นเดียวกันได้บ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยที่เขาถามนะครับข้อที่หนึ่งถามว่า คุณสมบัติเชิงกลของวัตถุหมายถึงอะไรนะครับ สมบัตินะครับสมบัติเชิงกลของวัตถุนะครับก็หมายถึง สมบัติของวัตถุที่สามารถแสดงออกมาเมื่อมีแรงจากภายนอกมากระทำนะครับ แรงภายนอกเวลาเวลาเราขึ้นไปเหยียบหินนะครับหรือเวลาเราเอามือบีบหินนะครับหรือเอาเท้านะครับขยี้หินนะครับหรือว่าพวกแร่พวกอะไรต่างๆที่เป็นของแข็งนะครับที่ลักษณะของ ลักษณะพวกประกอบที่ที่เป็นเปลือกโลกนะครับเขามีแรงเขามีแรงที่ ภายภายนอกเนี่ยเขามีแรงที่มากระทำถามว่าหินมันเปลี่ยนไหมมันก็รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแต่เรายังไม่รู้ว่าลักษณะการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกความเค้น ถ้ามีแรงมากระทำภายนอกแล้ววัตถุยังต้านแรงนั้นอยู่ได้นะครับแสดงว่าตัวนั้นแหละเขาเรียกว่าความเค้น แต่ถ้าไม่ไหวแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเรายืนบนหินแต่ถ้าเป็นรถบดหรือใช้ค้อนตอกเลยนะครับ ถ้ามีการแสดงออกของวัตถุเมื่อทนต่อแรงภายนอกไม่ไหวนะครับเขาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเปลี่ยนแปลงขนาด รูปร่างเปลี่ยนไปนะครับอยากยกตัวอย่างเช่นจากสี่เหลี่ยม พอแตกปุ๊บออกเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะครับขนาดจากขนาดใหญ่เนี่ยเปลี่ยนเป็นขนาดเล็กก็ได้นี่เขาเรียกว่าความเครียดนะครับอีกอย่างหนึ่งมันมีความยืดหยุ่นด้วยหินบางชนิดมีความยืดหยุ่นมีความเหนียวมีความเปราะและมีความแกร่งนะครับแต่ละตัวเนี่ยมีความเหนียวนะครับยกตัวอย่างพวกเหล็กหรือพวกโลหะต่างๆมีความเหนียวมีความเปราะมีไหมมันก็มีเหมือนกันนะครับมีความแกร่งใช้คำว่าความแกร่งนะครับและอื่นๆนะครับฉะนั้นแล้วสมบัติเชิงกลก็คือสมบัติของวัตถุที่สามารถแสดงออกมาเมื่อมีแรงมากระทำนะครับเมื่อมีแรงภายนอกเนี่ยมากระทำยกตัวอย่างเช่นพวกความเค้นพวกความเครียดพวกความยืดหยุ่นนะครับพวกความเหนียว นะครับ ถ้าไม่ทันแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เคลื่อนไหวสะเทือนนะครับเคลื่อนไหวสะเทือน ข้อที่สองเราสามารถศึกษาวัตถุเชิงกลของ สมสมบัติเชิงกลของวัตถุได้อย่างไรบ้างยกตัวอย่างเช่น ศึกษาจากเคลื่อนไหวสะเทือนนะครับเคลื่อนไหวสะเทือน เคลื่อนไหวสะเทือนหมายถึงอะไรเคลื่อนไหวสะเทือนหมายถึงเคลื่อนคลื่นกลนะครับซี่ที่ส่งต่อโดยอาศัยนะครับตัวกลางส่งต่อพลังงานออกไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากธรรมชาติ หรือเกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นก็ได้นะครับหรือกิจกรรมของมนุษย์เนี่ยนะครับ ธรรมชาติก็คือยกตัวอย่างเช่นพวกแผ่นดินไหวพวกภูเขาไฟระเบิดนะครับถ้าเป็นกิจกรรมของมนุษย์ก็คือการตอกเสาเข็มนะครับการเก็บการกักเก็บน้ำในเขื่อนก็มีผลเหมือนกันนะครับการทดสอบการทดลองหรือการใช้ระเบิดนะครับนี่ก็คือลักษณะก็คือเกิดเคลื่อนไหวสะเทือนได้เหมือนกัน ตอบคำถามในข้อที่สองได้แล้วนะครับเคลื่อนไหวสะเทือนคืออะไรเกิดจากอะไร เนี่ยข้อที่สามนะครับข้อที่สาม สามารถตอบได้เลยนะครับ สองกับสามอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดเลย เคลื่อนไหวสะเทือนเกิดจากอะไรเกิดจาก เกิดจากเครื่องคลื่นกลนะครับอาศัยตัวกลางโดยส่งต่อพลังงาน เกิดจากธรรมชาติและกิจกรรมของมนุษย์สร้างขึ้นก็ได้ ต่อไปนะครับ คลื่นในตัวกลางนะครับในคาบที่แล้วนะครับของสมบัติทางเคมีนะครับเราเราก็คุยเรื่องคลื่นปฐมภูมิกับคลื่นทุติยภูมิได้เหมือนกันนะครับก็คือคลื่น P wave กับคลื่น S wave นะครับในตัวนี้ก็คือเป็นคลื่นในตัวกลาง เดี๋ยวทดทดเดี๋ยวครูย้ำให้อีกทีนึงนะครับ คลื่นปฐมภูมินะครับลักษณะคลื่นปฐมภูมิลักษณะการเดินทางของคลื่นปฐมภูมิเขาบอกว่าเป็นคลื่นตามยาวคลื่นตามยาวลักษณะแบบไหนใช้ค้อนตอกที่หัวเลยพอตอกที่หัวไม้นะครับมันจะส่งต่อส่งผ่านไปเรื่อยๆนะครับเป็นเป็นคลื่นเป็นคลื่นกลที่อาศัยตัวกลางส่งต่อพลังงานผ่านไปเรื่อยๆผ่านได้ทั้งของแข็งของเหลวและก็แก๊สนะครับ ลักษณะของเนี่ยการอ่านกราฟการค่าค่ากราฟที่อ่านได้นะครับมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ นี่ก็คือนี่ก็คือลักษณะกราฟที่รับ กรณีที่เกิดคลื่นปฐมภูมินะครับทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือคลื่นทุติยภูมิหรือ S wave นะครับเป็นคลื่นตามขวางเห็นไหมเขาบอกว่าผ่านได้เฉพาะของแข็งเท่านั้นลักษณะการเอาค้อนมาตอกข้างบนแล้วเกิดเป็นคลื่นที่ส่งต่อส่งผ่านได้ ถ้าถ้าถ้ามีเครื่องรับที่เป็นเครื่องทุติยภูมิเราไปเราไปตั้งไว้ที่หัวไม้ก็ได้นะครับค่าที่อ่านได้มันมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือค่ากราฟนะครับที่